พบกับช่วง Sex Academic by Sexxuka Jung ค่ะ ท่านสุภาพบุรุษเจน t l e แมนซึ่งเป็นที่รักของ Sexxuka ทุกท่านนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาท่านสุภาพบุรุษไปรู้เกี่ยวกับเรื่องราวความลับ หรือว่าเคล็ดลับให้สาวๆนะคะ ติดอกติดใจในรสชาติการ fighting ของคุณ หรือว่าประสบการณ์เสียวๆนะคะที่ดิฉันได้ประสบมานะคะด้วยตัวเองนะคะ จะบอกว่าตัวเองเป็น profess เลยทีเดียวก็อาจจะไม่ใช่นะคะ แต่ว่าที่นำมาบอกเล่ากันในวันนี้คือเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ ไม่ได้แต่งแต้มค่ะ และก็วันนี้นะคะ Sexxuka เนี่ยได้หยิบยกเอาประเด็นที่หลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะทราบกันแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเสียงคราง หรือว่าคำอุทานของสาวในหนัง AV นั่นเองค่ะ หรือว่าหนังญี่ปุ่น สุภาพบุรุษก็คงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่าไม่รู้จักหนัง AV อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราได้ยินเราบอกว่าผู้ชายก็จะคึกอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงเสียวเว้ยผู้หญิงชอบกับท่าทางที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอาใหญ่เลยทีนี้ก็แบบว่าในที่สุดก็จบค่ะ จบเลยกระแตกกระจัดกระจัดกระจายกระจุยกระจายกันเลยทีเดียว ภาษาญี่ปุ่นวันละคำขอเสนอคำว่าไดเตะกอดฉันทีเบเบ้มาแมนกอดฉันทีภาษาญี่ปุ่นไดเตะอย่าลืมนะรักกันครั้งแรกเริ่มร่วมรักกันครั้งแรกนี่เราต้องเริ่มด้วยการเล้าโลมกอดจูบลูบคำไดเตะเตะเตะไดเตะไดเตะกอดจูบลูบคำไดเตะคำที่สองนั่นก็คือคำว่าโกไคโอ้โกไคโกไคนั่นหมายถึง
ว้าว
ข้าวหลามน้องมนเรียกพ่ออะไรประมาณนั้นนะคะ
ก็ใครได้ยะได้ยะ
ถึงแม้ว่ามันจะใหญ่แต่มันทำให้ฉันเจ็บมากเสียวซ่ามันทำให้ฉันเจ็บไปจนถึงลิ้นปี่เลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรฉันชอบฉันชอบหมายถึงฉันชอบนะ ก็คือซึกิซึกิโกไข่ไตเยอะโกไข่ใหญ่อิตายะ มันเจ็บมันเสียวซ่านจังเลยซึกิแต่ไม่เป็นไรค่ะฉันชอบจังเลยทีนะคะ ตามไม่ทันนะคะ ตอนนี้เรากำลังมาแล้ว feel เรามาแล้วนั่นก็คือโกไข่หมายถึงของคุณผู้ชายใหญ่จัง big จังอิตายโยมันคงทำฉันเจ็บ มันคงทำฉันเสียวน่าดูเลยทีเดียวซึกิแต่ไม่เป็นไรฉันชอบฉันรับได้ซึกิฉันชอบจังเลยค่ะที่รักอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คำต่อไปในเมื่อฉันชอบจังเลย เราจะต่อที่คำนี้มอตโตนั่นหมายถึงขออีกมอตโตมอตโตอ่ะ ก็ใครไตเยอะอ่ะซึกิมอตโตมอโตมอโตอ่ะขอเบิ้ลใช่ไหมโมโตโมโตก็จัดให้แล้วก็ถามว่าคิมูจิคุณชอบไหมคิมูจินี่ใช้ได้สองแบบนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้คำว่าคิมูจิเหมือนกัน ผู้ชายถามคิมูจิคิมูจิ แรงและแรงขนาดนี้ชอบไหมพอใจไหมอะไรอย่างนี้ ผู้หญิงก็ตอบไปสิคิมูจิอ่ะคิมูจิอ่ะโมโตโมโต คือรู้สึกว่าคือดูจากดู Sexxuka จบจากตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปหาดูแผ่น AV แล้วค่ะ สามารถจัดการตัวเองได้นะตอนนี้เลยทีเดียว เพราะว่ารายการของเราสนับสนุนให้สุภาพบุรุษทุกท่านนะคะทำร้ายตัวเองทำร้ายตัวเองอย่างมากคำต่อไปก็คือคำว่าไก่กะไก่กะนั่นเอง มันเสียว ในเมื่อฉันชอบแล้วเอาอีกขอเบิร์นอ๋อมันเสียวจังที่รักไก่กะคิมูเชียคิมูเชีย และก็คำว่าดันดอน ตรงนี้มันละดันดอนนี่หมายถึงเร็วขึ้นอีกที่รักมันเสียวมากไก่กะในเมื่อเราชอบแล้วสะใจกับท่วงท่าที่คุณกระแทกกระทั้นมาให้ฉันฉันขอให้เร็วกว่านี้อีกได้ไหมที่รักดันดอนหมายถึงเร็วขึ้นอีกที่รักอ่ะดันดอนอ่ะคิมูเชีย ดันดอน come on come on แม่ดันดอน เร่งเข้ามาอีกเร่งเข้ามากระแทกฉันเข้ามาฉันไม่เจ็บฉันชอบโอ้ย เอา ดันดอนอ่ะ คำสุดท้ายของภาษาญี่ปุ่นวันละคำวันนี้ Sexxuka ขอเสนอคำว่าอีคือนั่นเองค่ะ แน่นอนในเมื่อเราร่วมรักกันใกล้ถึงจุดสุดยอดแล้ว เราก็ต้องมีวาระที่จะต้องล่ำลากันนั่นก็คืออีคือนั่นเองอีคือนั่นหมายถึงว่าจะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เตรียมตัวให้ดี ผมกำลังจะยิงอะไรประมาณนั้น หรือว่าฉันกำลังจะเสร็จแล้วที่รักอ๋ออีคืออีคืออ๋ออีกอีกขอปากหน่อยขอปากหน่อยอีกอีกอะไรประมาณนั้นอย่าลืมนะคะ อีกคือหมายถึงใกล้จะหรือน้ำกำลังจะแล้วเป็นยังไงนะคะ ชอบใช่ไหม กับภาษาเสียวๆที่ Sexxuka ได้นำมาฝากผู้ชมในวันนี้ และสำหรับหนุ่มๆนะคะที่อยากรู้ลึกกว่านี้นะคะ อยากรู้เรื่องราวเสียวๆ sexy ของ Sexxuka นะคะมากกว่านี้แล้วก็เพียงสมัครมาที่ Months on Mobile ซึ่งเรามีให้เลือกสมัครทั้ง 2 แพ็กเกจเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแพ็กเกจแรกนะคะคือ Best Tips เพียงกดดอกจาน 4798 66900 ค่ะ ดอกจาน 4798 66900 Best Tip ท่านก็จะได้รับเกร็ดความรู้หรือเรื่องราวเคล็ดลับวิธีการ ทำยังไงให้ชีวิตเซ็กของคุณนี่นะคะ มีความสุขหรือสุดยอดที่สุดในแต่ละวันค่ะ นั่นก็อย่าลืม แพ็กเกจ1ก็คือ Best Tip ดอกจัน 479 866 900 ค่ะ และสำหรับแพ็กเกจที่ 2 ท่านจะได้รับภาพและคลิปวิดีโอข้อมูลเกี่ยวกับเกร็ดความรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องราวของเซ็กไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสุดยอดเลยทีเดียวค่ะ กับแพ็กเกจนี้บุฟเฟ่ดอกจัน 479896900 ค่ะค่ะ และสำหรับหนุ่มๆนะคะ ที่อยากจะไปร่วม안녕하세요กับเรานะคะ หรือว่าอยากจะไปสัมผัสแดนกิมจิ หรือความขาวแบบโอโมด กับสาวๆแดนกิมจิที่ประเทศเกาหลีอย่างจริงจังนะคะแล้วโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแพ็กเกจทัวร์เลยนะคะเพียงแค่ท่านสมัครแพ็กเกจกิมจิ quiz กับเรากับ mans.com นะคะเพียงแค่กดดอกจัน479 8123 ดอกจัน479 8123 นะคะแล้วโทรออกเราจะมี SMS ส่งคำถามสนุกๆนะคะให้คุณได้ร่วมตอบคำถามแล้วก็เราจะมีการแจกรางวัลทุกๆเดือนเลยไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองแล้วก็จะเป็น iPad ค่ะและก็รางวัลใหญ่ของเรานั่นก็คือแพ็กเกจทัวร์ประเทศเกาหลีค่ะอย่าลืมมา안녕하세요ด้วยกันนะคะเอาละค่ะเวลาของเรานะคะก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอาทิตย์หน้านะคะถ้าใครที่ชอบเรื่องราวที่ Sexxuka ได้นำมาฝากนะคะก็อย่าลืมติดตามกันอาทิตย์หน้าเจอกันแน่นอนค่ะกับรายการ mans.com ค่ะ